วันนี้รายการคนหาเรื่องได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมาชมความสวยงาม สงบ ร่มเย็นของวัดสุวรรณภักดี หรือวัดทุ่งไก่ดัก ตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่ได้ชื่อว่าธรรมะรีสอร์ทของจังหวัดตราด มีความสวยงาม ความสงบ ซึ่งพระครูกิติสารโกศล เจ้าอาวาสวัดสุวรรณภักดี หรือวัดทุ่งไก่ดัก ได้รังสรรค์ความเป็นธรรมะรีสอร์ทขึ้นทั่วทุกอาณาบริเวณวัดมีความสวยงาม สะดวก และเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ได้รับรางวัลส่งเสริมสุขภาพดีเด่น และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมดีเด่นประจำจังหวัดตราดแห่งที่ 3 ทั้งนี้ถือว่าท่านเจ้าอาวาสได้ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนในการปฏิบัติธรรม ให้มีความพร้อมในเรื่องของสภาพแวดล้อม มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ที่สวยงาม และมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ได้ปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจให้เป็นคนดี มีศีลธรรม
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนชาวจังหวัดตราดทุกท่าน อาตมาพระครูกิติสารโกศลเจ้าวาดวัดสุวรรณภักดีวัดทุ่งไก่ดัก ตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่วัดสุวรรณภักดีวัดทุ่งไก่ดักของเราอยากจะขอเรียนเชิญญาติโยมท่านสาธุชน มาร่วมประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันเนื่องจากว่าสถานที่วัดสุวรรณภักดีวัดทุ่งไก่ดักของเรานี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เปิดโอกาสให้ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน ได้มาร่วมประพฤติธรรมและก็ปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจของเราให้เป็นคนดีที่อยู่ในศีลในธรรม ซึ่งทางวัดนั้นมีกิจกรรมหลายอย่างยังเปิดรับผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ที่สนใจที่จะมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมทุกวันนะ แล้วก็อยากจะเรียนเชิญญาติโยมท่านสาธุชนมาร่วมฟังธรรม ทุกวันเวลา 19:00 น. ของทุกวันนะแล้วก็ที่วัดนั้นก็จะมีโครงการอย่างโครงการแจกบ้านฟรีคนละหนึ่งหลังนะ บ้านพักฟรีอาหารฟรีค่าน้ำค่าไฟฟรีแล้วก็มีตู้ ATM ให้กดฟรีแต่เรามีข้อแม้อยู่ว่า ทุกท่านนั้นจะต้องเป็นคนดี
ซึ่งภายในวัดมีกิจกรรมหลายอย่าง อาทิเช่น การรับผู้ปฏิบัติธรรมประจำห้องตลอดปี รับจัดคอร์สอบรมวิปัสสนาเป็นหมู่คณะ ธรรมสัญจรในวันที่ 15 ถึงวันที่ 22 มีนาคมของทุกปี งานปฏิบัติธรรมประจำปีวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปี และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีโครงการแจกบ้านฟรีคนละ1หลัง ไม่ต้องดาว ไม่ต้องผ่อน ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องเช่า ไม่ต้องซื้อ ค่าน้ำค่าไฟอาหารฟรี ทั้งนี้เจ้าอาวาสวัดทุ่งไก่ดักได้กล่าวเชิญชวนสำหรับพุทธศาสนิกชนที่สนใจเข้าร่วมปฏิบัติธรรม หรือสนใจเข้าชมความสวยงามของวัด และสนใจร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร พระกรรมฐาน และผู้ปฏิบัติธรรม และนอกจากนี้วันที่ 21 มิถุนายน ถึง 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 จะมีโครงการเชิญชวนพระแต่ละจังหวัดมาฝึกพระวิปัสสนา จังหวัดละ1รูป ซึ่งโครงการนี้จะเริ่มวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2557 ซึ่งรวมเป็นจำนวน 108 วันสำหรับพุทธศาสนิกชนที่สนใจในการเข้าปฏิบัติธรรม และสนใจร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร สามารถติดต่อได้ที่วัดสุวรรณภักดี หรือวัดทุ่งไก่ดัก หรือสอบถามได้ที่หมายเลข 080-638-6955 หรือร่วมทำบุญถวายภัตตาหาร ได้ที่ร้านโคเจริญพูนทรัพย์ ร้านอาหารเจ หรือติดต่อสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 039-522-832